ค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะ ตอนนี้แอดมินพาทุกท่านนะคะ
เป็นความอาถรรพ์
มาดูต้นช่องประตูผีนะคะ แล้วก็เห็นหลวงพ่อเห็นตัวเลขนะคะ ก็เลยพามาดูจะพาทุกท่านนะคะ หลวงพ่อบอกว่าเห็นเลขขึ้นที่ประตูผีนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะพาไปดูเลขที่ประตูผีนะ ก็พาทุกท่านนะคะ มาดูเลข
มาคนละต้นนะคนละเดียวกัน
ประตูผีนะคะ
คนละต้นแต่ เป็นใบต้นเดียวกัน
เออเดี๋ยวมันมาเชื่อมต้นเดียวกัน
ต้นอะไรคะ
นี่กับตัวนี้
ตูผี
เป็นไงอาจารย์ดูผีเขา
ไม้ประตูผีก็พวกว่าอาถรรพ์คือเกี่ยวกับพวกวิญญาณอะไรเงี้ย
ครับผม ปกติ พวกวิญญาณอาถรรพ์
เออเกี่ยวกับวิญญาณอะไร
นี่ เป็น
แต่นี่ก็เลยขอก็เลยลองขอโชคถ้าได้โชคแล้วก็ก็มีเลขเนี่ย
อ่า ถ้าได้โชคก็เอาหัวหมูมา
เลขอะไรอาจารย์
เจ็ดสามสามเจ็ดเดี๋ยวดูนั่นมันจะเห็นชัดเจนเลย
ถวาย
ตรงต้นไหมคะ
มันก็ นี่ไงที่ก็ทำ
เจ็ด
นี่ครับ
เจ็ดสามบอก
อ๋อนั่นแหละ
เอ่อเจ็ดสามหรือหรือเจ็ดเจ็ดก็ได้
ใช่ใช่เห็นในกล้องอยู่
เจ็ดสาม
ถ้าดูกันไปก็เจ็ดเจ็ด
เพราะว่าในกล้องจับได้อยู่นี่ไงที่พี่นรินทร์จับ
ตัวไหนนะพี่นเรน
ตัวนี้ล่ะ
เลขอะไรกันอาจารย์นรินทร์ดูดู
เอ่อสามตัวที่อาจารย์เนี่ยนะมี
หกเจ็ดสาม
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์บอก
เจ็ดหกศูนย์
แล้วก็เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหกศูนย์เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหกศูนย์
เออ
เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งหกที่พระอาจารย์เห็น
นั่นแหละ ถ้าได้ก็จะเอาหัวหมูให้ก็ก็เซตให้เขาอันนี้ก็เลยเห็นขึ้น
อ๋อ
เป็นฟันโมอาจารย์ที่เห็นเนี่ย
เนี่ยไม่ก็เพิ่งมาเจอแล้วเอามันเป็นไม้ประตูผี
หมายประตูผีคือ
นี่จะเป็น
ไม้
มันเป็น
ไม้เป็นไม้
ประตูผีคือยัง
เป็น
ประตู
ไงคะ
เลขป้องกันอะไรคือพวกเกี่ยวกับวิญญาณอะไรถ้าคนส่องคือหันหัวแล้วก็จะเห็นวิญญาณ
ผี
อ๋อ
ลองดู
อืมลอง
เป็น
ประมาณ ร้อยทั้งร้อยคือหนึ่งในล้านที่จะมีอย่างนี้
โอ้หนึ่งในล้าน
มีต้นแบบนี้นะหนึ่งในล้าน
ใช่
หนึ่งในล้านที่
หนึ่งในล้าน
แบบนี้
จะมีต้นแบบนี้
จะมีต้นแบบนี้
ที่มันขึ้นเนี่ยดู
โอ้ ขนลุกเลยท่านผู้ชมครับ
ดูต้นนู้นมาเชื่อมตัวนี้เห็นไหม
อืม
ค่ะ
มัน เนี่ยอันนี้ก็
เขาเรียกว่าต้นประตูผี
เออมันเชื่อมต่อกันเป็นต้นเดียวกันแล้วก็เป็นง่ามเนี่ยเป็นช่องเรียกว่าช่องประตูผี
อืม อืม อืมช่องช่องประตูผี
อ๋อช่องประตูผี
ถ้าใครได้เอาไปไว้ประดับบ้านดับอะไรก็ป้องกันอะไรได้ทั้งหมด
ประตู
อื
อืม
ม
อันนี้มันเกิดขึ้นเองเลย
ถ้าเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
เกิด
เขาก็เรียก
อาจารย์
ต้นคูณต้นเดียวกัน
ว่าต้นประตูผีนะคะ
ต้นเดียวกัน
โอ้ ต้นว่า
ต้นวานะครับต้น
เชื่อมมาไงมันเป็นอันเดียว
อืมมันเชื่อมต้นเดียวต่อกัน
เป็นเดียวกันเชื่อมต้นเป็นต้นเชื่อมเลย
ก็เลยเป็นช่องเรียกว่าช่องประตูผี
อ๋อ ช่องประตูผีเขาเรียก
นี่ เป็นช่องประตูผี
หนึ่งในล้านเหรอคะหลวงพ่อ
โอ้หนึ่งในล้านเนี่ย
หนึ่งในล้าน
ในล้านเลยไม่มี
ท่านผู้ชมลองเผื่อท่านผู้ชมเห็นตัวเลขแต่ที่แน่เห็นแล้วนะคะ ตรงนี้ เจ็ดสาม
นี่จะเป็นช่องประตู หนึ่งในล้านครับ
แอดมินจะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
อยู่นิ่งๆนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูเองนะคะ ว่าโอ้ถ้านั่งลงนี่เห็นชัดมากเจ็ดสามจริงๆแหละ
เจ็ดสามหรือหรือเจ็ดเจ็ดก็ได้นะดู
เจ็ดเจ็ดก็ได้เนาะหลวงพ่อ
เออเจ็ดเจ็ดก็ได้
เจ็ดสามหรือเจ็ดเจ็ด
ดูดูเออนั่นแหละ
ไหนไปชี้หน่อยสิไกลๆไหม
นี่นี่นี่ชัดมากพี่
ไปชี้
หรือท่านผู้ชมอาจจะเห็นเป็นตัวอื่น
ช่องประตูผี
หรือเห็นจากมุมอื่นก็
เป็นจากต้นไม้ช่องประตูผีนะครับ
บอกได้นะคะ
ต่อไปเดี๋ยวให้ดูนี่ก็แปลกอีก
แปลกสุดๆหนึ่งในล้านนะครับ
เออ ใช่หนึ่งในล้านที่
เรียกว่าต้นประตูผีนี่จะเป็นยังไงคะเราจะดูยังไงวิธี
ก็เกี่ยวก็เรียกว่าอาถรรพ์เป็นไม้อาถรรพ์ที่
อาถรรพ์
เจ็ดชัดมาก
ป้องกันสิ่งที่ชั่วร้ายถ้าใครได้ไปไว้ที่บ้านที่ช่อง
อ๋อเป็น เป็นไม้อาถรรพ์
นี่ทุกคนดูดีๆนะครับบางคนอาจจะ
บูชาอะไรเนี่ย
จะเป็นต้นอะไรคะต้นนี้
อันนี้ต้นคูณ
ต้นคูณด้วยนะคะ
อ่าต้นคูณ
เจ็ดสาม
ยิ่งเพิ่มพูนอ่ะต้นเนี่ยวันหนึ่งในล้านอ่ะ
ต้นคูณ อ๋อหนึ่งในล้าน
มันก็ไม่หาเจอก็คนก็ไม่ได้สังเกตนะ
ค่ะ
นี่ก็อ๋อนี่เหรอช่องประตูผีขึ้น
ช่องประตูผี
คือมีไงช่องที่มันมันเป็นรูช่องเลยนะครับประตู
มันมัน อ่าน่ะเห็นไหมมันขึ้นมาแบบ
ช่องอยู่ข้างในนะครับ คือเป็นประตูมาพ่วงใส่กันแล้วเป็นประตูนี่ครับ คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจาะนะ
ไอ้ตัวนู้นก็ขึ้นต้นแต่ว่ามันมีกิ่งมานี่ก็มาอันเดียวกันเนี่ยมันเป็นไป
มาอันเดียว
อืมก็เลยเรียกว่าช่องประตูผี
ได้ยังไง ใช่
เรามาดูตรงนี้มีช่องอยู่ด้วยนี่
อ่า
ต้องมาส่องด้านนี้ทุกคน
ใช่
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
เออนี่ช่องมันช่องประตูผี
อืม
ต้นกันอ่ะแต่
คนละต้นมา
อ๋อ
ว่ากิ่งตัวนั้นมันมาเชื่อมเห็นไหมน่ะ
พ่วงกัน
ค่ะ
นั่นน่ะมันมาเชื่อมก็เป็นอันเดียวกันนี่แหละ
อืม
ก็เป็นอันเดียวกันอ๋อ
นี่เขาเรียกช่องประตูผีนะครับทุกคน
อันเดียวกันเนี่ย
เป็นอันเดียวกันในต้นเดียวกัน
อ๋อก็เลยเรียกว่าต้นประตูผีช่องประตูผีเนี่ยแหละ
เออนี่แหละ ถ้าถ้าเรียกถ้าต้นไม้
หนึ่งในล้าน
หนึ่งในล้าน
ที่ไหนอย่างเงี้ยจะเป็นนี่ก็เรียกว่าช่องประตูผีหรือช่อง
แล้วเป็นต้นคูณด้วยนะคะ
ช่องโชคลาภอะไรก็ว่าช่องที่อะไรก็ได้คือโชคโชคลาภจะผ่านในช่องเนี้ย
อื
อ๋อ
ม
แล้วสามตัวจะพันนี้ไหมพระอาจารย์กินนี่อะไรอะไรพระอาจารย์กินนะ พระอาจารย์ที่
เออเจ็ดศูนย์หกก็เจ็ดหนึ่งหกอะไร
เจ็ดศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่งหกนะครับพระอาจารย์เห็นนะครับทุกคน
เนี่ยที่เห็น
นะคะท่านผู้ชมที่บอกว่าช่องประตูผีนะคะหนึ่งในล้านนะคะ
เจ็ดสาม
ต้นไม้เชื่อมกันก็เป็นช่องแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
อันนี้เป็นเลขเจ็ด อันนี้เป็นเลขสาม ข้างบนก็จะเป็นเลขหก
ถ้าเราพิจารณาดูเออมันก็
นี้กำลัง
เขาดู
ดูช่องประตูผีกันนะคะท่านผู้ชมพิธิพันธ์ เห็นไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นหนึ่งในร้านที่
ช่องหนึ่งในล้าน
หนึ่งในร้านนี้ที่เรามีช่องประตูผี
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นช่องประตูคน
อันนี้ช่องประตูผีจะเป็นอย่างนี้
ช่องประตูคนนี่ไงเป็น ไม้สองต้นมาอยู่ด้วยกันแล้วไปแยกเป็นประตูนะครับ
ค่ะ
เออคนละต้นน่ะ
คนละต้นมาแยกเป็นประตู
มันขึ้นก็ไงอย่างไงแม่มันนี่ทั้งหมดสามต้นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ตัวนั้นมัน
นี่นะคะช่องประตูผีนี่นะคะท่านผู้ชม
มาเชื่อมอ่ะ
ช่องประตูผีเห็นไหม
หนึ่งในล้านนะคะท่านผู้ชมนะคะ คนละต้นแล้วก็มาเชื่อมกันค่ะท่านผู้ชม
เอามาดูให้เป็นบุญตาเลยทุกคนหาดูได้ยากหนึ่งในล้านเลยครับไม่มีใครมีใครเห็นมาด้วยนะครับ
ค่ะ หนึ่งในล้านนะคะไม่เคยไม่เคยมีใครเห็นนะคะหรือว่าท่านผู้ชมเคยเห็นมาแล้วแล้วก็ ลองดูนะคะว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นแนวทางตัวเลขเหมือนกันไหม
อ่า ถ้าใครเคยเห็นหรืออะไรก็ลองมิมว่าเขาเรียกอะไร
คอมเมนต์มาค่ะ
คอมเมนต์มาหน่อยเป็นอะไร
ถ้าถ้าถ้ารู้หรือเคยเห็นก็ลองคอมเมนต์มานะคะ หลวงพ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่
ช่องประตูผี
อ่าช่องประตูผีหรือว่าช่องเปิดโชคลาภอะไร
ช่อง ช่องประตูผีหรือช่องเปิดโชคลาภ
ถ้าใครได้ครอบครองเอาไว้ที่บ้านก็ดีอะแต่นี่มันขึ้นมานี่ก็เอาไปไม่ได้
ถ้า ค่ะ ถ้าใครได้ครอบครองที่บ้านก็จะดี
ไปไม่ได้
เพราะว่ายิ่งต้นนี้เป็นต้นคูณด้วยนะคะ
อ่าต้นคูณ
ต้นคูณค้ำคูณ
หนึ่งในล้านค้ำคูณนะคะ โชคลาภนะท่านผู้ชม
อ่า
ขอจับเป็นบุญได้ไหมคะ
อ่าจับได้รูปได้
สาธุตั้งจิตตั้งใจ
สามตัว
ขอเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาไม่ขาด
จับสามตัวด้วย อาจารย์
มันไม่ได้เช่นอันนี้ก็บอกกันว่าถ้ามา
สายสาธุสาธุสาธุถ้ามาเลขนี้จะเส้นหัวหมูเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์
อ่า
อาจารย์บอกว่าโบก
นี่นะคะท่านผู้ชมถ้ามาเลขนี้
ประตูผี
จะเส้นหัวหมูเลยนะคะ
เจ็ดหนึ่งหกก็เจ็ดศูนย์หก
เจ็ดหกเจ็ดศูนย์หก
อ่าตัวนี้เลขข้างล่างนี่ที่สีดำเนี่ยเจ็ดสามหรือเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหนึ่งหก
แล้วก็ เจ็ดศูนย์หก
ตอนนี้กำลังเก็งเลขอยู่นะคะ ที่หลวงพ่อเห็น นะคะเลขท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไรเจ็ดสามหรือเจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดสามนะคะ ก็ลองดูนะคะ ก็ตีเลขออกมาตามนี้นะคะเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดสามและเจ็ดเจ็ดนะคะสำหรับเลขประตูผีประจำงวดวันที่สองพฤษภาหกแปดนะคะหนึ่งเดียวในโลกนะคะท่านผู้ชมต้นคูณนะคะ
สี่สาม
หาชมยากค่ะ
ถ้ามองตรงนั้นน่ะตรงนั้นก็สี่ สี่สามสี่ศูนย์ สามศูนย์
สี่สามศูนย์
สี่สามศูนย์
อ๋อเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมสี่สามศูนย์
อาจารย์เห็นนานหรือยังครับสี่สามศูนย์
เอาคนไหน สี่สามศูนย์
นี่นะคะตรงนี้นะคะสี่สามศูนย์อู้ชัดเนาะ ท่านผู้ชมช่องประตูผีของจริงเลยนะคะ
แย่ หรือต้นว่า
นี่ชัดเจนฝั่งนี้นะคะ พี่นรินทร์อย่ารอดเด้อ รอดไม่ได้ตัวเล็ก
ว่าว่าว่าจะรอดดูว่าจะเห็นผี
เผื่อขลัง เผื่อขลังกำลังดูกัน
อ่านี่แหละถ้าถ้าดูเนี่ยชัดเจนมาก
ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะหลายๆท่านก็กำลังจะจดจ่ออยู่กับ ต้นประตูผีนะคะ เป็นต้นคูณนะคะ เป็นของขลังนะคะ หนึ่งเดียวในร้านนะคะ ที่จะมีแบบนี้นะคะ ต้นประตูผีก็คือต้นไม้ซึ่งคนละต้นนะคะ แล้วก็ มาอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ เรียกว่าช่องประตูผีนะคะ ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมคะ แต่แอดมินจะพาทุกท่านไปดูนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าช่องประตูผีนะคะ แต่ว่าหลวงพ่อเห็นเลขค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เอามาฝาก
ดูเพิ่งมี เลขอะไรสามตัว
นี่นะคะ ชัดเจนนะคะ เจ็ดสามหรือเจ็ดเจ็ดนะคะ ส่วนหลวงพ่อตีเป็นเลขตามนี้ หรือว่าท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดมินได้นะคะ นี่นะคะ ช่องประตูผี ส่วนด้านบนหลวงพ่อเห็น สี่สามศูนย์นะคะ ตรงนี้ สี่สามศูนย์ เรียงเลยนะคะ ชัดเจนมากๆนะคะท่านผู้ชม แอดมินจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่ามองเห็นเหมือนกันไหมนะคะ บางท่านก็อาจจะดูเป็นนะคะยังไงก็ช่วยกันดูนะคะตอนนี้
อาจารย์ทำไร อาจารย์ที่เรียนอะไร
ห้องประตูครับ
พี่ๆจะรอดเองบ่
จะรอดจะมองดูผีบอกจะรอด
เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่ารอดดูได้จริงนะคะ
จะรอดดูว่า อาจจะมันจะเห็นจริงไหมครับ
ช่องประตูผีทดสอบแล้วนะคะ
เดี๋ยว
ได้ไหมหัวนะ
พี่ลืมตานิดนึง
คุณ
ของ
ห้องประตูผีครับห้องประตูผี
ช่องประตูผี
หาดูได้ยากครับ
ได้มันยังยังไม่ได้ไปกิน
เคยเห็นไหมพี่ อายุปูนนี้แล้วเคยเห็นไหม
อายุป่านนี้ยังไม่เคยเจอ
ได้นะวะ
ครั้งแรก
ยังไม่เคยเห็นนี่เป็นครั้งแรก
อันนี้
เห็นหลวงพ่อว่านหนึ่งในล้าน
หนึ่งในล้าน พี่ที่พันเคยเห็นไหม
ไม่เคยเรียนในเดียว เป็นครั้งแรกเลยตรงนี้ ทุกคนมาดูนะครับช่องประตูผีและมีตัวเลขด้วยทุกคนนะครับอ่าเขียนได้แล้วดูชัดๆด้วย
ไม้ช่องประตูผี
ไม้ช่องประตูผีหรือต้นไม้
นี่นะคะก็เป็นต้นคูณหนึ่งเดียวในร้านนะท่านผู้ชม
ต้นคูนกับต้นว่านะครับต้นนี้มาจับคู่
ใช่ปะคะ
อธิบาย
กันเลยอยู่ด้วยกัน
เชี่ยวชาญ
เป็นยังไงคะ ต้องช่องประตูผี
อืม เห็นไหมกิ่งตัวนั้นมันมาเชื่อมตัวเนี้ย
อืมอืม
อีกต้นหนึ่ง
เหมือนเหมือนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เคยเห็นไหมคะ
เคยเคยเห็นแต่ในป่าในดงใหญ่
อ๋อเคยเห็นแต่ในป่า
ดงดิบป่าดงดิบ
อาจารย์
อ๋อ เคยเห็นแต่ในป่าดงดิบ ไม่เคยเห็น
อ่าไม่เคยเห็นในบ้านต้นต้นต้นคูณด้วยดิ
ตามบ้าน ค่ะ
ในวัดก่อนในวัดในวัดก่อน
อ่าต้นคูณ
เลยว่าด้วยต้นคูณด้วย
ค่ะ
แล้วอยู่บนต้นคูณด้วยเนาะ
เออใช่
นี่นะคะท่านผู้ชม
แล้วก็แฝด ต้นอะไรเนี่ยต้นมีต้นต้นไทรด้วยบ่
ต้นว่า ต้นว่า
ต้น
ต้นต้นว่า
ต้นว่าโอ้ประกบกันต้นคูณต้นว่า
ว่ากับคุณ
ว่าแต่คูณ
นี่นะคะช่องประตู
ว่ากับคุณ
ต้นประตูผี
ผี เห็นไหมเชื่อมต่อกัน
ต้น
นี่แหละก็ว่าช่องช่องโชค
ประตูผีต้นคูณนี่นะเออ
ช่อง
ลาภอ่ะ
ช่องโชคลาภช่อง
จะเพิ่งไม่เห็นนี่นะทำไมไม่เห็นตอนไหนนี่
เทียบตัวไหน
ผมเพิ่งเห็นมันเนี่ย
หลวง หลวงพ่อเพิ่งเห็นวันนี้
อ๋อเพิ่งเห็นวันนี้โอ้
ผมมาเส้นไหว้ลาบก้อยเอาลาบก้อยก็เห็นเลขขึ้นเลย
วันนี้ สามสิบ หลวงพ่อบอกว่าถ้ามาเลขนี้จะถวายหัวหมูเลย
ตอนนี้ เนี่ยมา เอง มาเส้นมาเช้าเนี่ยมาตอนเที่ยงเนี่ยมาเอาลาบก้อยมาเส้นให้ว่าเรา
เนี่ย เนี่ยหลวงพ่อเห็นเนี่ย ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ
จานโม่ยังไม่ได้เอาไปเก็บเลย
ก็อาจารย์ก็เลยเอาก้อยลาบมามาเส้นให้เขาว่าให้ให้เห็นเลขก็เห็นตัวนี้แหละเนี่ย
ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไรหลวงพ่อบอกว่าถ้าออกเลขนี้นะคะเจ็ดสามหรือเจ็ดเจ็ดก็จะถวายหัวหมูนะคะ
ท่านซื้อไปแล้วนะ
ท่านผู้ชม ช่องประตูผีปกติจะอยู่ในป่าดงดิบป่าทึบนะคะแต่ว่าอยู่ในวัดในบ้าน
เนี่ยได้ซื้อแล้ว เห็นไหม เออ
ท่านมาเห็นก็เลยมาเซ็นไหว้เลยเจอตัวเลข
นะคะ ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
เอาก็เลขอยู่นั่นไง
ไหนครับ
ไหน
นั่นไง
ตัวไหนอาจารย์
นี่ไง
เออนั่นไงเลขอ่ะ
ไหนชี้หน่อยชี้หน่อยชี้หน่อยหลวงพ่อ
เออนี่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 เห็นไหม
น่ะ
นี่
เห็นไหม
ตัวไหนครับอาจารย์
โอ้มีเจ็ดมี
ชัดมาก
มีห้ามีแปดอะไรเนี่ย มาดูเอาเอง
เจ็ด เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด
ดูเองใช่ไหมคะ ดูเองเนาะ
เขียนไว้เนี่ย
เนี่ยตัวดำๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชัดเนาะ
ใช่
เจ็ดสาม
ชัดมากค่ะ
นั่นแหละเจ็ดสามหรือเจ็ดเจ็ดนี่แหละ
เจ็ดสามสามเจ็ดเอ้า
อ่า
เจ็ดสามสามเจ็ด
เออเอานั่นแหละเอาง่ายๆไปเลยเจ็ดสามสามเจ็ด
เจ็ดสามสามเจ็ดเลยใช่ไหม
เจ็ดสามสามเจ็ด
ใช่ใช่ถูกต้องเอางั้นละถูกละนี่
ปกติหลวงพ่อเห็นแต่ในป่าทึบเนาะ
ใช่เห็นในในป่าทึบเอามาเกิดตรงนี้ด้วยนี่
อ๋อ
อ่
ไม่เคยเห็น
นี่แหละหนึ่งใน
า
หา
ล้าน
เอาละทีนี้
ยากใช่ไหมคะ หายาก
เป็นเป็นที่หนึ่งในล้านนะไม่เคยไม่
หนึ่งในล้าน
หนึ่งในล้านจริงๆด้วยเหรอเราไม่เห็นแต่ในป่าดงดิบต้นเล็ก
เคยเจอ
โอ้
อืม
ท่านบอกว่าเคยเห็นแต่ป่าดงดิบ
อันนี้ มาต้นคูณต้นคำคูณจริงๆนะ
อันนี้ต้นคูณด้วย
ที่ได้ดู
ค้ำคูณนี่นะคะ
ๆแล้วประตูเขาเข้าเข้าออกออกอยู่นี่แหละทั้งหมดเลย
อืม
เอาไม้ประตูผีมันเขาเรียกประตูผีประตูเขาเปิดประตูตรงนี้เปิดแล้วนี่
อืม หลวงพ่อบอกว่าเคยเห็นแต่ไปใน
โอ้ ต่างแท่ง
ต้นคูณด้วยต่างหาก
ป่าทึบท่านเพิ่งเห็นวันนี้นะคะ
ต้นคูณหนึ่งในล้าน
สามสิบ สามสิบเมษายนนะคะ
เสียงงานเยอะเลยนะคะ
เพิ่งเห็นกันวันนี้
นี่ก็เอาเลยเอาลาบก้อยเส้นก็เลยเห็นนั่นแหละ
เออ
ก็เลย อ๋อ เอาลาบก้อยเส้นก็เห็นพอดี
สองวันนี้ถ้ามาจะเทศหัวหมูให้ บอกแล้วว่าเทศหัวหมูลาบก้อยก็เล็ก
นี่นะคะท่านผู้ชมหนึ่งในล้านปกติอยู่แต่ในป่าดงดิบค่ะ
แม่หนึ่งในล้านเพิ่งเจอ
เนี่ยนี่ในวัดนะคะ นี่ในวัดนะคะท่านผู้ชมนี่ในวัดนะคะ
เราใครทำเด็ดๆร้อนๆยังร่มเลยไปดูสิ
เนาะ แล้วเกิดกับต้นดอกคูณด้วยนะค้ำคูณนะท่านผู้ชมค้ำคูณ
พวกคนนั้นถ้าเราออกที่งามเลย
ค้ำคูณ
มันจะเทียบได้ยังไงเทียบกับต้นคูณเหรอ แปลกนะมันมาเชื่อมกับต้นคูณเนี่ย เนี่ยเนี่ย เชื่อมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแฝดกับต้นคูณมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยออกจากต้นคูณมาอันนี้อันนี้มันเป็น
ต้องคูณเหมือนกัน
เออต้นคูณ
ต้นว่างด้วย
ต้นว่าเนี่ย
อืมต้นว่ากับต้นคูณ
เออมันเชื่อมกันได้ไง
และเป็นประตูด้วย
มาเชื่อมได้
เป็นประตูดิ
หายากไปอีกใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่ใช่หายาก
ไม่มีหนึ่งเดียวในร้านหรือเปล่า
อย่างเดียว
ไม่มีแล้ว
ขณะอันเล็กๆแค่เขาไปเห็นไม้อันเล็กๆเป็นกิ่งเป็นง่านะเขามาขายเป็นแสนๆนะ
ครับ
โอ้นี่หลวงปอคนเหนือนี่
คนเหนือ
อ่าฟังสำเนียงก็ฮู้ละ <laughs> คนที่ไหนเจ้า
คนอำเภอพาน
โอ้คนอำเภอพานจังหวัดหยังเจ้า
เหนือก็เหนือ
เชียงราย
เจียงไฮ้โอ้เนี่ยหลวงพ่อบ่เคยเห็นเลยมันก็
ใช่ อันนี้ตัวใหญ่
หายากมันก็เจ้า
แต่มาเห็นในเคยเข้าไปป่าดงดิบเคยเห็นในตัวเล็ก
อ๋อในป่าดงดิบมีแต่น้อยๆเนาะ
ๆเออ
ดูว่าไหนเนาะ
อันนี้ใหญ่ขนาด
อันนี้มันใหญ่
โอ้ นี่นะคะท่านผู้ชมก็แปลกมากนะคะแอดมินก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ หลวงพ่อบอกว่าถ้ามานะคะก็ จะเส้นหัวหมูนะคะท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะเห็นแนวทางอะไรก็
ก็ แป้งเอา
ไม่ต้องแป้งแล้วเลยเห็นแล้วนะได้แล้วนะเจ็ดสาม
คอมเมนต์ขึ้นมานะคะ ฮือแล้วเนาะเจ้าเห็นฮือเหล็กแล้วเนาะ
เออ
เอาเส้นก้อย
บ่ต้องไปตีอย่างแล้วอยู่ในต้นเรียบร้อยละบ่ต้องตาแป้งละ
เส้นก้อยก็เลยเอาให้ เห็นเลย
เออ
ผมก็เอาก้อยเอาข้าวเหนียวไป
ได้หลักฐานไม่ยากที่ก้าวผ่าน
อ๋อก่อนที่หลวงพ่อจะเห็นคือเอาลาบก้อยมาเส้นก่อน
สามหรือว่าแปดหกนะคะ
คือเห็นแล้วก็ยังไม่เห็นเลขเห็นอะไร
เจ็ดหกเจ็ดสาม
ค่ะ
คือเอาเลยเอารับไปว่าให้เห็นเลขขึ้นมาชัดๆเลยก็
ค่ะเลขมุมเห็น
อ๋อพอเห็นว่าเป็นประตูผีช่องประตูผีก็เลยเอาลาบก้อยมาเส้น
มอง ใช่เออ อ่า
หลังนั้นเลขก็ขึ้นเลยเห็นเลขเลยนะคะ
ใช่
นี่นะคะ
คือพระอาจารย์ดีใจเลยเอามาเส้นไหว้เลย
ถ้าท่านพระอาจารย์บอกว่าถ้าได้ก็จะถวายหัวหมูเลยนะคะท่านผู้ชม
อ่าก็ลูกแล้วไม่เห็นมีอะไรก็พอเส้น รับก้อยเอาเอ็ขึ้นเลย
พอตอนมาไม่เห็นอะไรเลย
ก็จะ
ทีทีนี้
นี่ก็ดังเลยแล้วทีนี้
ตรงนี้ก็ชัดนี่นี่นี่ตรงนี้ก็ชัดนะนี่
อืม
หลวงพ่อ
อ่าน่ะตามตัวนะ
เห็นเยอะ
เนาะอันนี้ก็เลี้ยง สวยด้วยอันนี้สี่สามศูนย์
เรียงเรียงตามตัวเลย
ผู้ชมดูเลขนะครับที่เห็นเอาตัวนี้พอนะครับเพราะว่าเลขเยอะ
ตอนนี้นะคะแอดมินก็พาทุกท่านมาดูช่องประตูผีนะคะเห็นไหมคะท่านผู้ชม แปลกมากเลยนะคะ ที่สำคัญหลังจากที่หลวงพ่อเห็นว่าเป็นช่องประตูผีหนึ่งเดียวในร้านนะคะแล้วก็เป็นต้นคูณด้วยนะคะ หลวงพ่อก็เอาลาบก้อยนะคะมาเส้นมาเส้นนะคะแล้วก็เห็นเลขตรงนี้เลยนี่ขนาดถ่ายใกล้ๆยังเห็นนะคะท่านผู้ชม ทุกคนกำลังใจจดใจจ่ออยู่กับต้นช่องประตูผีหนึ่งเดียวในร้านนะคะแล้วก็เป็นต้นคูณด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นว่า จะมีเลขเด็ด
ตัวหนึ่งก็ต่อนี่ก็ยิ่งแปลกใหญ่
ไหมนะคะ ชัดๆ
เอาไม้กระดูก
มีทองเข้ากระเป๋าก็เอากระเป๋ารอดเออ
ใครอยากมีเงินมีทอง กระเป๋าโลด
โอ้เอากระเป๋ารอดก็ได้
อ่าได้ได้กระเป๋าเนี่ยเงินเข้ากระเป๋า
โอ
เอาเงิน้เข้ากระเป๋าครับ
อ่า
นี่คือกระเป๋าครับ
แน่ก็ว่าไอ้ประตูเงินประตูทอง
อืม ประตูเงินประตูทองครับ
อ่า
โอ้โหกระเป๋าใหญ่จริงๆนะครับ
รอดได้
แต่ตอนนี้กระเป๋าไม่มีเงินนะครับมาดูว่ามีกระเป๋ามีเงินเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้นะ
นั่นแหละ นี่อธิษฐานได้นะกลับไปนี่ได้เงินแสนเงินล้านนะเนี่ย
รอดงวดนี้ได้งวดนี้แหละ
สาธุ
อืมใช่
แหละ
ครับช่องปังปัง
ใช่
ประตูเนี่ยเนี่ยโอ้เนี่ยใครมาทำเอา
ให้รวยให้รวยตามชื่อนะครับช่องยิงพา
เออเออใครใครมี
มณีจะทำอะไร
ตอนแรกว่าจะรอด
จะรอดเลยใช่ไหม
รอดแต่ทีนี้จะเอาโทรศัพท์แล้วก็กระเป๋า
หรือเรียกว่าช่องอะไรนะคะหลวงพ่อต้นช่อง
ช่องประตูผีหรือที่เรียกว่าช่องช่องประตูเงินประตูทอง
ช่อง ประตูเงินประตูทองมณีอยากจะรอดแต่รอดไม่ได้เพราะว่าใหญ่มากนะคะ หนึ่งเดียวในโลกนะท่านผู้ชมหายากมาก
ก็ไม่มีใครสังเกตว่าเป็น